สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับผม แรมโบ้เสกสกล กลับมาแล้วครับ หลังจากหายเงียบไปนานนะครับ วิถีชีวิตของแรมโบ้นี่ผมว่าน่าศึกษา แล้วก็น่าค้นคว้าจริงๆนะครับ เขาไม่เคยจากหายไปจากการเมืองนาน นะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเป็นสสที่โคราช นะแล้วก็อยู่พรรคไทยรักไทย แล้วก็ อยู่มานานจนถึงขั้นแต่งเพลง กตัญญูทักษิณขึ้นเวทีเสื้อแดง แล้วหลังจากนั้นก็ย้าย มาอยู่กับลุงตู่คือข้ามขั้วเลยทีเดียว มาอยู่กับลุงตู่ นะแล้วก็มาตั้งพรรค มาอยู่กับลุงตู่พรรค พลังประชารัฐหรือเปล่าวะไม่รู้นะแล้วก็มาตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ ปุ๊บ เป็นคนตั้งนะ แล้วเสร็จปุ๊บก็ระเหตุระเหยออกจากพรรคนะครับผม แล้วก็สสก็ไม่ได้เป็น โดนบังคับให้ลาออกหรือว่าเจ้าตัวยินยอมลาออก ก็ไม่ได้เป็นสส ถึงคิวตัวเองแล้วนะปฏิริษีก็มี คนถัดไปก็ขึ้นมาเป็นสสแทนแล้วก็หายเงียบไปพักหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็กลับมา เป็นบอร์ดการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งบอร์ดนี้ไม่ได้ธรรมดาเลยทีเดียวนะการนิคมอุตสาหกรรมประเทศไทยเนี่ย โอ้โหมันเป็นบอร์ดที่แม่งเจ๋งมากๆเลยทีเดียวก็มีชื่อเสกสกลอัฏฐาวงศ์เป็นบอร์ดด้วยนะครับผม สุดยอด <coughs> มันต้องมีดีอ่ะ ส่วนมากแรมโบ้อีสานก็จะโดนโจมตีเยอะแยะ พูดอีสานไม่ได้คนอีสานบอกไม่ให้ใช้แรมโบ้อีสาน โดนโจมตีขนาดไหนแต่ก็ เป็นแมวก้าวชีวิตจริงๆที่เป็นบอร์ด อุตสาหกรรม ก็ไม่ค่อยมีชื่อเสียงโด่งดังเท่าไหร่ บอร์ดนิคมอุตสาหกรรม นะทั้งๆที่กรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะเป็นคนเสนอชื่อนะ ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเท่าไหร่ แต่มาดังในหนังครับ ในหนังเรื่องสวรรค์บ้านกกอก อ่ะ มันเป็นหนังพอถึงบ้านกกอกก็คิดถึงลุงพลป้าแตนคิดถึงคดีของน้องชมพู่ นำแสดงโดยเต๋าเศรษฐพงศ์แล้วก็ดาราเยอะแยะมากมาย นะ ผู้กำกับคือสมยศศรีสมบูรณ์ ถ้าเพื่อเอ่ยชื่อไปปุ๊บเอ่ยชื่อดาราเอ่ยชื่อผู้กำกับคนก็เฉยๆว่ะแต่พอมาเอ่ยชื่อผู้อำนวยการสร้าง คือแรมโบ้ครับคือเสกสกล โอ้โหฮือฮาหลายคนด่าคนที่ไม่ชอบแรมโบ้ก็ด่าอย่างเสียหายหาย เอาคนตาย มา หากินด่านู่นด่านี่ ทั้งที่ยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เลย ยังไม่รู้เลยเรื่องราวมันเป็นยังไง ภาพยนตร์มันก็พูดถึงคดีน้องชมพู่อ่ะก็คงจะแน่นอนอยู่แล้วล่ะ แต่จะสื่อไปในแนวไหนอ่ะ แล้วตอนจบจะเป็นยังไงอ่ะ จะจับฆาตกรได้ไหมอะไรเรายังไม่รู้ไง แต่ก็ด่ากันไปแล้วพอมีชื่อแรมโบ้เกิดขึ้นนะครับผม คลิปนี้ผมให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะ แม้จะผมก็ไม่ได้ชอบมีความสนิทส่วนตัวนะ เคยพูดถึงเขาหลายครั้งด้วยกันเขาเป็นหนึ่งในผู้มีบุญคุณกับผมอ่ะเพราะว่าเป็นตัวละครในข่าว ที่ผมพูดถึงแล้วก็มีคนฟังเยอะ นะครับผม แต่ครั้งนี้ เขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะแล้วแต่ผมก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายมันเป็นยังไงการสร้าง หนังแบบนี้มีตัวละครแบบนี้ต้องไปขออนุญาตเจ้าตัวก่อนไหม มีลุงพลเป็นตัวละครไหมมีป้าแตนไหมมีแม่น้องชมพู่มีพ่อน้องชมพู่ไหมแล้วมีตัวละครอื่นๆไหมที่เข้าไป ในเรื่องนี้มีหมอปลาไหม มีทนายตั้มไหม มีคุณอัจฉริยะไหมอันนี้เราไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า เพราะเรายังไม่ได้ดูเพียงแต่ฟังเอามาก็คือยังไม่ฟังยังไม่ได้สับหรอกครับก็เลยไม่อยากจะจับมากระเดียด นะ ก็ลองดูก่อนนะ มันอาจจะเป็นหนังดีก็ได้มันหนัง ให้แง่มุมที่ดีก็ได้ เข้าใจปะหรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เลยก็ได้ ก็ไม่รู้เพราะว่าไปชื่อเรื่องสวรรค์บ้านกกอกไง มันสวรรค์ไง มันไม่ใช่นรกบ้านกกอกไง เข้าใจไหม ก็ลองไปดูซะก่อนหรือมัน แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ที่มีข่าวที่มีคนด่าที่มีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นการทำประชาสัมพันธ์ให้กับภาพยนตร์อย่างผมเนี่ยผมมาพูด เรื่องสวรรค์บ้านกกอกเนี่ยคนก็อยากดูนะคนที่ดูช่องผมก็อยากจะดูอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงมันก็เป็นการทำ PR ทำประชาสัมพันธ์อย่างหนึ่งอ่ะจริงๆ นะครับผม อย่างแรมโบ้ผมไม่เคยเจอ ตัวจริงๆไม่เคยพูดคุยแต่นักการเมืองหลายต่อหลายคนผมมีโอกาสได้คุยได้กระทบไหล่นักการเมืองชื่อดังมาแล้วก็เยอะมากต่อมากเพราะผมก็อยู่ในแวดวงการเมืองก็มาเป็น10 ปี20 ปี นะ ตอนที่พีคๆผมก็ไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีตอนที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นนายกนะครับผม แล้วก็ หลังจากนั้นก็มีการรัฐประหารผมก็โดนจับไปปรับทัศนคติ7 วันเพราะผมเป็นแกนนำเสื้อแดงที่พิษณุโลกครับผม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวกับชีวิตผม ชีวิตมันก็อย่างนี้ครับมันก็ต้องมีสีสัน นะก็ไม่ว่ากัน ก็เกิดมาแล้วอ่ะถ้ายังไม่ตายไปก็ยังต้องเจออะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ตื่นขึ้นมายังมีลมหายใจอยู่ก็ถือว่ากำไรชีวิตเพิ่มขึ้นถึง1 วันเพราะว่าได้ทำอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วอยากที่จะมีคนรู้จัก ในระดับจังหวัดก็มีคนรู้จักแล้ว อยากให้มีคนรู้จักระดับประเทศก็พอจะมีคนรู้จักแล้วในการเป็นยูทูบเบอร์ผมจึงภาคภูมิใจและถึงตอบโจทย์ชีวิตผมในการเป็นยูทูบเบอร์จริงๆนามบัตรผมไม่เขียนอะไรเลยที่ปรึกษานู้นที่ปรึกษานี้ นายกนู้นนายกนี้กรรมการนู้นก็ไม่มีเลยเขียนว่ายูทูบเบอร์เพราะผมภาคภูมิใจมากในการเป็นยูทูบเบอร์เพราะคิดว่า มันสามารถทำประโยชน์ ให้กับคนฟังได้เอาอย่างนั้นเถอะนะ อ่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับคุณแรมโบ้ คุณเสกสกลนะ เอาจริงๆ กำลังใจให้จริงๆก็สู้ๆไป นะครับผม อ้าว มาซื้อหนังสือผมดีกว่าครับคาถาตำราพลิกชีวิตนะหนังสือเล่มนี้ราคา290 บาท ซึ่งนำเรื่องราวสายมูเตลูทั้งหมดมาเขียนไว้ ในเล่มนี้ นะครับผม เงินไปเข้ากองทุนอิสระผลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์และก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผม แล้วก็ยังมีพระนางพญาสยามนะครับซึ่ง พระ รุ่นนี้นะครับผมกับอาจารย์จ้ำศรีบุรพาเป็นผู้สร้างปลุกเสก3ครั้งด้วยกันครับวาระแรกที่วัดราชบูรณะวาระที่2ที่วัดนางพญาวาระที่3ที่วัดราชมณฑปนะครับมีให้บูชา290 บาทเอาเงินเข้ากองทุนอิสระบนเช่นเดียวกันนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยมีกล้วยตากบางกระทุ่ม มีมะขามกวนมะพร้าวกวน กล้วยกวน มี มะเขือเทศอบแห้ง มีบ๊วยสามรสมี กระถางแคนตัสใบเล็กๆสวยงามมากมีน้ำหอมสายมูชื่อว่ามนตา นะครับผมมาช่วยอุดหนุนช่วยสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนล กันด้วยครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้